นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายอัศนีบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ตัวแทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมจัดงานประเพณีลอยกระทงยี่เป็งเชียงใหม่ประจำปี 2566 ซึ่งปีนี้กำหนดจัด 26-28 พฤศจิกายนนี้นะคะภายใต้แนวคิดว่าค่ำคืนแห่งสายนาทีวิถีวัฒนธรรมเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นและสืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ ประเพณียี่เป็งเป็นไฮไลท์เทศกาลสำคัญในการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวช่วงฤดูหนาวของเชียงใหม่และยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากทุกปี สำหรับปีนี้เทศบาลนครเชียงใหม่จัดใหญ่จัดเต็มนะคะเรียกได้ว่าจัดงานกันอย่างเต็มรูปแบบค่ะแต่ยังคงความเป็นล้านนาแบบย้อนยุคเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิม จะมีขบวนแห่กระทงชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการประดับตกแต่งทั้งเมืองให้สว่างไสวสวยงามมีการแสดงประกอบแสงสีเสียงสื่อผสมด้วยเทคนิคพิเศษและการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติเป็นต้น สำหรับกิจกรรมที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาในปีนี้นั่นก็คือจะมีการประกวดขบวนแห่สะเปาล้านนาค่ะ เดี๋ยวเป็นอย่างไรทีมข่าวน่าจะได้ไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันตอนช่วงวันที่ 26-28 พฤศจิกายนนี้ถ้าเกิดใครจะเดินทางไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมวางแผนกันให้ดีเลยเพราะตอนนี้ไฟบินต่างๆนานารวมถึงรถโดยสารก็คาดว่าน่าจะใกล้เต็มแล้วยี่เป็งถือเป็นการเปิดเทศกาลท่องเที่ยวท้ายปีของเชียงใหม่ คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปเชียงใหม่ไม่ต่ำกว่า 160,000 คนค่ะสร้างรายได้หมุนเวียนในพื้นที่ไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ด้านตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เองก็มีความพร้อมดูแลให้กับประชาชนไปเที่ยวเชียงใหม่ไม่ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยเลยค่ะเจ้าหน้าที่มีมาตรการในพื้นที่ทั้งเรื่องของการกวดขันอาชญากรรมและการห้ามปล่อยโคมอย่างเด็ดขาดในเขตเมืองและเขตการบินเพื่อความปลอดภัย
ประดับโคมทั้งเมืองสวยแน่นอน แต่ถ้าเผื่อหวังใจเจออากาศเย็นคงยากหน่อยนะคะ เพราะว่ายังไม่เข้าเกณฑ์หน้าหนาวสักที